สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนไบร์ทนะคะ ตามชื่อคลิปหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วแหละ คือล่าสุดนะคะ เจ้านางเขาออกรองพื้นมาแล้วนะคะ นั่นก็คือน้องตัวนี้เลยจ้าทาดานี่คือไบร์ทอะสั่งมาสักพักแล้วทุกคนแล้วก็คือยังไม่ได้รีวิวเพราะยังไม่เห็นหน้าเพจอะเขาลงอะไรแต่พอหลังจากนั้นเขาลงปุ๊บแล้วก็เออรีบๆทำนะคะเผื่อใครที่กำลังแบบตัดสินใจหรือว่าใครที่เป็นสาวกแบรนด์เจ้านางนะคะ ตัวแป้งเขาเนี่ยเด่นดังมากเลยนะทุกคนแล้วก็คือขอบอกเลยว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากทุกคนเพราะว่าไบร์ทอะเป็นครั้งแรกกับการที่ว่าเราได้ลองใช้ใช่ไหมทุกคนเนาะอ่ะชื่อตัวนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่าเจ้านางนะคะ Radiant นะคะ Skin Foundation เอส พี เอฟ นะคะ สามสิบ พี เอ สามบวกด้วยกันเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยไบร์ทลงสกินแคร์นะคะแล้วก็ กันแดดมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาลงรองพื้นกันเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะเขามีนะคะด้วยกันทั้งหมดสี่เฉดสีนะคะเหมือนแบบ เฉดสีตามแป้งเลยนะคะใครใช้แป้งเบอร์ไหนก็รองพื้นเบอร์นั้นเลยเนาะซึ่งไบร์ทอะลังเลอยู่เพราะว่าตอนแรกอะแต่ก่อนอะผิวมันจะออกไปทางเหลืองเข้มๆหน่อยใช่ไหมก็คือไบร์ทจะใช้แป้งของเขาที่เป็นชื่อสีว่า ซี ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมแล้วไบร์ทก็เลยเอาสีเบอร์ศูนย์หนึ่งอมชมพูมาด้วยเพราะว่าอยากเอามาลอง test ว่าเฮ้ยสรุปแล้วอะเราใช้ตัวไหนได้มากกว่ากันแปลว่าน่าจะเป็น ซี สองหนึ่ง มากกว่าเพราะรู้สึกว่าศูนย์หนึ่งน่าจะขาวไปหรือว่าเอาเก็บไว้ใช้ในวันที่เราต้องการให้หน้ามันดูผ่องๆมันขาวๆหน่อยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราถ้างั้นน่ะจะใช้เบอร์ ซี สองหนึ่ง แล้วกันนะคะทุกคนเนาะราคาเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทปริมาณอยู่ที่ห้ากรัมนะจ๊ะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มลงกันเลยนะคะยังไม่ได้อ่านคำเคลมเขานะคะดูอุ้ยเนื้อมีความลื่นนะ อ่ะ สีมีความออกโทนเหลืองซึ่งเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยเห็นปะ ว่าผิวไบร์ทอะมันมีความแบบติ่งไปทาง ชมชมส้มๆนิดนึงเนาะมันไม่ได้ออกเหลืองมากแต่อ่ะเดี๋ยวเราใช้ได้แหละเพราะว่าเราอะใช้แป้งเขาเบอร์นี้เนาะซึ่งแป้งเขานะก็คืออืมมากนะคะทุกคนแล้วก็เป็นแป้งที่ผสมรองพื้นถูกและดีแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักหน้าเกินไปนะคะทุกคนคือกันน้ำกันเหงื่อมากช่วงสงกรานต์ถ้าไม่มีโควิดแต่ก่อนอะคือไบร์ทอะใช้ตัวนั้นนะพูดจริงๆ คือแบบติดทนดีมากกันน้ำกันเหงื่อผิวผ่อง นี่ก็คือขออนุญาตลงครึ่งหน้าเลยนะคะ สีที่ฝั่งที่สวอตไปอะแต่พอเราลงไปแล้วนะคะทุกคนนี่คือเรายังไม่ได้แบบ เรายังเกลี่ยแบบไก่ๆอยู่เลยนะคืออะเราไม่ได้เกลี่ยแบบเนียบๆนะเนี่ยดูดิผิวมันผ่องมากเลย ผิวมันผ่องมากเลยเห็นไหม มีความผ่องมีความ ดูธรรมชาตินะคะทุกคนเนาะ นี่ เดี๋ยวขอลงครึ่งหน้าเปรียบเทียบให้ดูกับข้างที่ยังไม่ได้ลงนะคะทุกคนเนาะเพื่อที่จะแบบว่าจะได้เห็นความต่างกันเลยเนาะ ทุกคนคือไบร์ทอะไม่ได้ห่างหายจากการทำคลิปนะอย่าเพิ่งหายไปเอาจริงๆคือไบร์ทอะ มีงานอย่างอื่นที่จะต้องทำด้วยนะคะทุกคนเนาะ อ่ะ นี่คือลงแบบบางๆจางๆ layer เดียวนะ แปลว่าคอนซีลเลอร์วันนี้ไม่ต้องลงเลยก็ว่าได้อะถ้าพูดตามตรงแล้วอะ คือลงไปแล้วอะสีมันค่อนข้างจะแบบกลืนกับผิวได้ดีนะคะทุกคนเนาะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันดูเข้มมันก็ยังเป็นสีที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้ได้ โอเคเลยนะอะ เนื้อสัมผัสอะมีความ ไม่หนึบหน้านะคะทุกคนมันอาจจะแบบเนียนกริบไปกับผิวเลยนะคะแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่า matte จนรู้สึกว่ามันแห้งมันด้านดูไม่มี texture มันดูไม่มี layer อะไรอย่างเงี้ย อืมสะอึกหนึ่ง matte แล้วหนึ่ง ข้างแก้มอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบผ่องๆอยู่นิดนึงนะมันก็อาจจะไม่ได้แบบ glow เวอร์ glow จ๋าเหมือนงานเกาหลีอะไรเงี้ยอะเดี๋ยวขอตัวนะคะไปลงอีกข้างนึงก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวขอไปแต่งหน้านะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะแล้ววันนี้เนี่ยมีทดสอบแล้วนะทดสอบแบบยาวๆเลยเรียวๆเลย จริงๆเลย คนบอกว่าจะไปแต่งหน้านะคะแต่ขอลืมไปว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยเรามีแป้งฝุ่นเจ้านางนะคะตัวนี้เลยเนาะนี่ก็คือจะลงแบบเป็นของเขาไปเลยนะคะเพราะว่าเรามีอยู่เนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยไบก็หยิบมาใช้บ่อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาเป็นเนื้อแป้งที่มีความละเอียดดีนะทุกคนอ่ะมันจะฟุ้งนิดนึงนะล่าสุด ก็ลงไปเลยนะคะลงด้วยพัฟนี่แหละเนาะ เพราะว่า มันไม่ได้ลงรองพื้นแบบหนักอะถ้าวันไหนที่ลงรองพื้นมันก็ไม่ได้เรียกว่าเชิงหนักหรอกถ้ามันลงเยอะกว่านี้หน่อยอะก็จะใช้เป็นแปรงแทนใช่ไหมแต่วันนี้เราลงรองพื้นแบบ นิดเดียวมันก็มีความปกปิดแล้วอะทุกคนแล้วผิวอะมันก็คือกริบไปเลยนะแล้วคอนซีลเลอร์อะไม่ได้ใช้นะคะวันนี้บอกเลย วันนี้ก็ใช้เป็นแป้งฝุ่นของเจ้านางนะคะทุกคนเนาะซึ่งแป้งผสมรองพื้นเขาอะไม่ต้องพูดถึงแหละดีอยู่แล้วอะไปลงก่อนนะจ๊ะไปแต่งหน้าจริงๆแล้วด้วย ตอนนี้นะคะไบนะคะก็ finish look เสร็จสรรพที่เรียบร้อยเนาะลุควันนี้ก็คือเป็นลุคประมาณนี้เลยนะคะทุกคนไบจะออกไปทำธุระนะคะแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกไปว่าใช้เป็นแป้งฝุ่นนะคะของเจ้านางแล้วก็ตัวที่เขาออกมาใหม่ล่าสุดนะคะเป็นรองพื้นนั่นเองเนาะซึ่งเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูระหว่างวันนะคะวันนี้คือแบบ full เลยค่ะเพราะมีออกไปข้างนอกใส่แมสนะคะทุกคนแล้วก็จะรีบ กลับนะคะมาให้ดูอัปเดตเป็นระยะเนาะว่าเฮ้ยผิวระหว่างวันตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะทุกคนแล้วก็คำเคลมเขาขออ่านนิดนึงนะตัวนี้เขาบอกว่า เนียนนุ่มเกลี่ยง่ายเบาสบายผิวตรงนี้เนี่ยใบว่าผ่านนะคะทุกคนเพราะว่ามันเกลี่ยง่ายจริงแล้วก็เบาบางสบายผิวไม่รู้สึกว่าเป็นรองพื้นที่มีความหนาหน้าเลยคือมันบางเรียบเนียนเป็นธรรมชาติมากจริงๆนะคะทุกคนเนาะตัวนี้เขาบอกปิดปกปิดติดทนอำพรางรอยดำรอยแดงช่วยให้รูขุมขนดูเล็กลงรูขุมขนดูเล็กจริงนะคะทุกคนแล้วก็การปกปิดเนี่ยแปลว่ามันปกปิดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปถ้าตัวไหนมันไม่ค่อยปกปิดอ่ะใบจะขอเติมคอนซีลเลอร์อยู่ตลอดอยู่แล้วแต่ตัวเนี้ย ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยนะคะคือรองพื้นเดียวๆเนี่ยปกปิดเลยได้งานผิวที่ค่อนข้างสวยมากนะคะค่อนข้างประทับใจแล้วก็ปกป้องผิวจากแสงแดดด้วยค่ะ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกนะคะค่ากันแดดรองพื้นเนี่ยย้ำไปหลายคลิปแล้วนะคะทุกคนบอกเลยเลยว่าให้ลงกันแดดนะคะก่อนที่จะลงรองพื้นอีกครั้งหนึ่งเราอย่าไปหวัง กันแดดนะคะที่ส่วนผสมใส่ในรองพื้นไปเนาะเนาะไม่แนะนำแล้วก็ ช่วยบำรุงให้ผิวนะคะ เนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันชุ่มชื้นด้วยนะไบร์ทก็รู้สึกว่า finish ที่ได้มันมีความชุ่มชื้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้ฉ่ำวาวเนาะรู้สึกว่าผิวมันไม่แห้งอะเอางี้ดีกว่า เพราะส่วนตัวแล้วเราเป็นคนผิวแห้งใช่ไหมคือรองพื้นคนผิวแห้งเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่าโอเคนะคะ แล้วก็ยังไม่มีตรงไหนเนี่ยเป็นคราบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูระหว่างวันอัปเดตกันอีกทีนึงเนาะอ่ะเริ่มต้นตั้งแต่เวลานี้ กี่โมงแล้วนะประมาณแปดโมงกว่าแล้วแหละคือทุกคนนี่คือแปดโมงเช้านะคะทุกคนเพราะว่านี่งานเช้าจริงๆนะ ทาดา ตอนนี้นะคะทุกคนคือไบร์ทเนี่ยก็ถึงบ้านแม่แล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเพิ่งจะได้อัปเดตให้ดูเนาะเพราะว่าหลังจากที่เราแต่งหน้าไปประมาณช่วงแปดโมงเก้าโมงที่เราออกจากบ้านนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆเกือบหกโมงแล้วใช่ไหมคือจะบอกว่าผิวตอนนี้มันก็มีความแบบว่าเงาเงาแบบน้ำมันเริ่มออกมาแล้วนะทุกคนเนี่ยดูดิ แต่ว่ารองพื้นอะถือว่ายังแบบติดในปริมาณที่ค่อนข้างจะเยอะกับหน้าอยู่แล้วก็ ยังไม่มีตรงไหนเป็นคราบนะคะแต่ว่ามีความแบบช่วงทีโซนมันจะมีความ มันๆออกมาเนาะแต่ว่ารองพื้นก็ยังไม่ได้หลุดออกไปอะไรขนาดนั้นแต่จะบอกว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยมีความติดแมสนะคะทุกคนแต่ตรงนี้เป็นลิปสติกเนาะแต่ว่ามุมบนตรงนี้มันจะมีความติดแมสอยู่ประมาณนึงเลยแต่ว่าถือว่าเป็นรองพื้นที่แบบว่าติดแมสในระดับที่มันไม่ได้แบบ โอ้โหแบบเยอะจนเรารับไม่ได้อะไรประมาณนี้นะ อ่ะ นี่คือผิวตอนนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากกินข้าวนะคะทุกคนเนาะ แต่ผิวสวยนะเนียนมาก คนนี่คือภาพจริงนะคะทุกคนคือตอนนี้เป็นเวลาตีห้านะคะคือบอกว่าจะอัปเดตครั้งนึงใช่ไหมแล้วคือเราก็นั่งกินข้าวอะไรเรื่อยไปแล้วคือตอนเนี้ยน้ำยังไม่อาบหน้ายังไม่ล้างทุกคนไปตื่นมาอีกทีคือตีห้า คือเป็นคลิปแรกเลยมั้งที่แบบว่ามีการหลับแล้วแบบตื่นมาให้ดูผิวอีกทีหนึ่งอะคืองงอะ ดูดิ ผิวตอนนี้ กลับไปยังรู้สึกว่ายังมีรองพื้นอยู่นะรู้สึกว่ารองพื้นยังเหลืออยู่บนหน้าเยอะอยู่อะ แกว่าไหม ฮะ รองพื้นไม่อยู่บนหน้าไหม มีปะ มีเนาะ แล้วก็ผิวมันก็คือแบบเอาจริงมันผ่านไปจะถึงเกือบค่อนวันแล้วพอไปแต่งหน้าประมาณช่วงแปดโมงเบ็ดเสร็จก็คือเราแบบเก็บผลกันเก้าโมงใช่ไหม ก็คือยี่สิบชั่วโมงอะถ้าพูดโดยรวม โดยรวมแล้วมันไม่มีอะไรแล้วคือมันแบบมาสุดๆแล้วจริงๆอะทุกคนถ้าสมมติแบบโอ้โห แห้งแคลกอะไรเงี้ยก็จะพูดใช่ไหมแต่นี่ก็คือไม่เป็นไรเลยนะคะโดยรวมแล้วไบร์ทรู้สึกว่าตัวนี้นะคะทุกคนรองพื้นเจ้านางเขาเป็นรองพื้นที่มีเนื้อมีความบางเบานะคะเบาสบายหน้านะคะแล้วก็การปกปิดเนี่ยค่อนข้างดีเพราะไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์มาช่วยเลยโดยรวมแล้วเนี่ยแบบว่าสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เนาะวันนี้ก็คือแบบต้องไปอาบน้ำล้างหน้าแล้วนอนอีกรอบนึงแล้วไม่ไหวแล้วง่วงมากทุกคนคือตอนแรกว่าแบบเฮ้ยหรือว่าถ้าเราไม่ทันเราจะต้องถ่ายใหม่อีกรอบนึงเออไม่ก็เลยแบบให้ดูแบบเรียวๆไปเลยดีกว่าเนาะ ก็ไปแล้วนะคะทุกคนโดยรวมแล้วก็คือชอบนะคะ ก็ยังไงนะฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย ก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึง คือ รองพื้นยังเหลืออยู่จริงๆนะจ๊ะเนี่ยตอนที่เช็ดหน้านี่ เดี๋ยวหาว่าอวย